เสริมจมูกทำไมต้องใช้กระดูกอ่อนหลังหู เสริมจมูกทำไมต้องใช้กระดูกอ่อนหลังหู เสริมจมูกทำไมต้องใช้กระดูกอ่อนหลังหูถามว่าทำไมต้องใช้กระดูกอ่อนหลังหูนะครับ เรามาเข้าใจกันก่อนว่ากระดูกอ่อนหลังหูคืออะไรนะครับ จริงแล้วกระดูกอ่อนหลังหูเนี่ย มันก็คือกระดูกอ่อนชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าตัว elastic cartilage ซึ่งมีความแข็งแรงน้อยกว่าเมื่อเทียบกับกระดูกอ่อนซี่โครงของเรานะครับ จริงๆแล้วว่าเราทำ open เนี่ยเราไม่ได้ใช้แต่กระดูกอ่อนหลังหูเพียงอย่างเดียวนะแต่เราต้องการเสริมโครงสร้างแข็งแรงเนี่ยเราต้องใช้ตัวกระดูกอ่อนแกนกลางจมูกด้วยหรือที่เราเรียกว่า septum นะครับหรือ septal cartilage นะครับตัวนี้เนี่ยคือใช้ตรงไหนเราใช้บริเวณแอ่งของหูนะครับแอ่งหูโดยแผลเนี่ยส่วนใหญ่แพทย์เนี่ยมันจะลงบริเวณหลังหูเพื่อซ่อนรอยแผลนะครับมาทั้งแอ่งหูเลยนะครับเพื่อเอามาประกอบเป็นโครงสร้างร่วมกับการใช้กระดูกอ่อนแกนกลางจมูกเนี่ยมาตั้งบริเวณโครงสร้างนะแล้วก็ใช้เมื่อไหร่นะส่วนใหญ่แล้ว งานใหม่ก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดแยกเป็นตามเชื้อชาติในคน ยุโรปมีกระดูกอ่อนหลังหูแล้วก็ตัว septum เนี่ยแข็งแรงกว่าคนเอเชีย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขามักจะใช้ตัวนี้เกือบทุกทุกงานเลยงานแก้ก็สามารถใช้ได้แต่ในคนเอเชีย ตัวกระดูกอ่อนหลังหูแล้วก็ตัว septum เนี่ยมักจะเล็กนะครับทำให้ เหมาะกับงานใหม่มากกว่างานแก้งานแก้เนี่ยบางทีมันมีตัวพังผืดจมูกสั้นหดรั้งนะครับตัวพังผืดเนี่ยมันจะคอยกดโครงสร้างถ้าเกิดเราใช้ตัวกระดูกอ่อนหลังหูมันอาจจะมีการที่โครงสร้างเนี่ยมันทรุดลงได้หรือมีปลายสะบัดปลายเอียงได้ง่ายกว่านะครับเมื่อเทียบกับกระดูกอ่อนซี่โครงตัวเองข้อดีของมันของกระดูกอ่อนหลังหูก็คือการที่เราสามารถเอาได้ง่ายแล้วก็เวลาผ่ามันอยู่ใน area เดียวมันก็สะดวกกว่านะครับแล้วก็ปัญหาเนี่ยน้อยกว่าภาวะแทรกซ้อนที่เป็นภาวะรุนแรงน้อยกว่าการเอากระดูกอ่อนซี่โครงนะครับข้อเสียของมันก็คือโครงสร้างที่มันไม่แข็งแรงเนี่ยแหละครับเพราะว่าการที่มันไม่แข็งแรงก็ทำให้โครงสร้างมันทรุดได้ง่ายนะครับนี่คือทั้งหมดครับว่าทำไมบางกรณีศัลยแพทย์ถึงเลือกใช้กระดูกอ่อนหลังหูนะครับแล้วก็ตัว septum คู่กันครับ